รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ และที่พักสบายๆ ให้กับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ถึงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาที่พัทยากันนะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับ มีอะไรสนุกๆรอคุณผู้ชมอยู่เยอะเลย แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับ ไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ รายการ The Diary ทั้งทีนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะไปทำอะไร เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปร้านคาเฟ่นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากๆเลย เราอยู่ที่ชีวาคาเฟ่นะครับแล้วก็เจ้าของเขามาให้สัมภาษณ์เลยนะครับพี่แพ้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่แพ้วผมถามก่อนเลย
ครับ
ไอเดียของการทำคาเฟ่ของพี่เนี่ย
ครับ
มันเริ่มจากอะไรเพราะดูแล้วเนี่ยมัน มันดิบๆแต่ว่าให้ความเป็นแบบร่มรื่นมากครับพี่
อืม อ่าเริ่มเริ่มต้นจากมีมีลูกครับมีลูกแล้วเราอยากทำงานที่บ้านเราก็อยากทำคาเฟ่
อ่า ครับ
ที่ที่หน้าบ้านทีนี้เราก็เอาของที่เราสะสมอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็เริ่มเริ่มต้นขึ้นมา
อืม ครับพี่
ครับ
อะไรที่ทำให้คาเฟ่ของพี่แพ้วเนี่ยเป็นจุดเด่นที่แตกต่างกว่ากับคาเฟ่ร้านอื่น
อ่าน่าจะเป็นมันมันเหมือนอารมณ์เราทำ homemade ครับที่บ้านก็มันเหมือนวัตถุดิบเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ใส่ดีแค่ไหนก็ได้เหมือนที่เราทาน
ๆอืม อา อา
อ่าทีเนี้ยเรา อ่ายังเราทำหน้าบ้านเราก็ไม่ได้มีต้นทุนค่าที่อะไรมาเพิ่มครับมันเหมือนเราเราเราทานยังไงเราก็ให้ลูกค้าทานแบบนั้น
ครับ อาโอเคเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาให้พี่แพ้วเนี่ยแนะนำถึงเมนูอาหารหน่อยดีกว่าเราเริ่มจากอยากจะพูดถึงเบเกอรีหรือว่าอยากพูดถึงเครื่องดื่มก่อนดีครับพี่
ครับ ได้ครับ เอาเป็นครัวซองดีกว่าครับอันนี้อันนี้แฟนทำ
ได้เลย อา
อยากนำเสนอ
ครับ
เป็นสูตรแป้งของเราเรา mix mix ขึ้นมาเองเพื่อ texture ที่เราอยากนำเสนอออกไป
อืมๆ
มันเหมือนครัวซองบางประเภทอาจจะกรอบบาง
ครับ
ของของเราอาจจะข้างในเหนียวนุ่มครับแต่สุกครับข้างนอกก็กรอบ
อา นี่ให้ดูแป้งข้างในโอ๊ยเออ
ข้างในนุ่มครับข้างในนุ่ม
เข้าใจคำว่าเหนียวนุ่มเลยนี่อาบีออกมานะครับผมผมชอบมากครัวซองคุณผู้ชม
ครับ
อืม เหนียวนุ่มจริง
ครับฉ่ำเนย
ทำเนยอร่อยใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ คนไทยน่าจะชอบ
ครับผมซึ่งวันนี้ที่ครัวซองที่พี่แพ้วมาให้เราดูนะครับคุณผู้ชมก็จะมี plain ครัวซอง
ครับผมใช่ครับ
อัลมอนด์แล้วก็เป็น
อันนี้เป็นนูเทลล่าครับเด็กๆชอบครับ
นูเทลล่าครัวซองสามชิ้นไปแล้วอันนี้นะครับคืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นช็อกโกแลตครับ
ข้างในเป็นช็อกโกแลต
ใช่ครับ
ให้คุณผู้ชมดูไส้ในกันนะครับสำหรับ ครัวซองช็อกโกแลต
ใช่ครับ
ครับผมเราเหลือขนมอีกสามชิ้นให้พี่แพ้วพูดเลยครับพี่
ครับ ได้ครับอันนี้ก็เป็นเค้กมะพร้าวครับ
อืม
อืม
ชาวต่างชาติน่าชอบไหมครับมะพร้าวเนี่ย
ชอบครับชอบขายดีขายหมดทุกวันอันนี้ก็เค้กส้ม
ครับผม
มามาแรงช่วงที่ผ่านมาครับอันนี้ทอฟฟี่เค้ก
ทอฟฟี่เค้ก
ต่างชาติก็ชอบครับเพราะว่าน่าจะมีประเทศไทยที่เดียว
เนาะต่างชาติไม่ค่อยรู้จักทอฟฟี่เค้ก
น่าจะใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมอ่ะซึ่งวันนี้อันนี้เป็นขนมเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นที่พี่แพ้วอยากไปโชว์
ครับก็จะทำทำทำหมุนเวียนไปทุกวันครับ
อืมตามอารมณ์ตัวเอง
อ่าครับ
จริงไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับใช่ครับบางวันมีบ้างบางวันไม่มีบ้างครับ
อ๋อ ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆคือถ้าสมมติใครอยากจะสั่งอะไรลองโทรสอบถามมาก่อน
อ่าครับผม
ว่าวันนี้มีเมนูอะไร
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะนอกจากเมนูพวกเบเกอรี่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟด้วย
ครับ
ก่อนถ่ายรายการนี้ผมแอบชิมไปแล้ว
ครับ
รสชาติดีมาก
โอ้ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวให้พี่แพ้วพูดถึงเครื่องดื่มวันนี้เลยแล้วกัน
อ่าครับ
เราเริ่มจากอ่ะอันนี้คนไทยชอบมันๆ
อ่ะ dirty ครับเด dirty ก็เป็นนมที่แช่เย็น
dirty อืม
จนถึงอุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วก็ราดช็อตกาแฟลงไปไม่มีไม่มีน้ำแข็งเจือ
ครับผม
ทีนี้ก็กระดกเข้าไปได้เลย
ผมมันมีความมันของนมนะ
ครับ
แล้วก็ความเข้มข้นของตัวเมล็ดกาแฟ
ครับ
ต่อกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสมากๆตอนนี้
ครับ
ผมพูดเลยนะ ผงมัทฉะ
ครับ
ราคาเนี่ยคือแม่ผมเนี่ยทำเบเกอรี่เหมือนกัน บอกว่าราคาขึ้นสามเท่าเออมัทฉะของที่นี่มีเหมือนกัน
ครับ มีครับ
ผู้หญิงเนี่ยชอบดื่มกัน
ใช่ครับ
ความพิเศษของมัทฉะที่นี่คืออะไรครับพี่แพ้ว
อ่าอันนี้น่าจะเป็นเป็นเรื่องของเกรดของตัวมัทฉะครับ
อืม
อ่าอย่างแก้วแก้วนี้ก็เป็นของยายาเมะเบนกับโอคุมิโดริรสให้รสชาติเหมือนโทนถั่วครับ
ครับผมยอดขายของมัทฉะช่วงหลังๆเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับดีครับ
อืม
ชนสามารถชนกาแฟได้เลย
อ๋อนี่ชงกาแฟเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่
มันมันมันมีเสน่ห์ของเขา
มีอ๋อเหมือนเมล็ดกาแฟที่ว่าคนละที่เนี่ยก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับเหมือนกัน ใช่ครับใช่ครับ
มัทฉะก็เช่นเดียวกัน
ผู้ดื่มก็สนุก
หนึ่งคนสนุกต่อกันเลยดีกว่าครับพี่
อันนี้เป็นอ่าอเมริกาโน่มะพร้าวครับก็เป็นน้ำมะพร้าวสดแล้วก็
อันนี้ดู ครับ
top ด้วยกาแฟคั่วกลางเข้ากันดี
อืม ครับ
กาแฟคั่วกลางให้รสชาติเป็นความเป็น nutty
อืม
เข้ากับความมัน
ของน้ำมะพร้าว
โอ้อร่อยครับ
อร่อย
ขายดีเหมือนกันครับ
เนี่ยขายดีเหมือนกันนะครับต้องมาลองชิมกัน
ครับ ครับ
แล้วก็คราวนี้เรามาเปรี้ยวๆกันหน่อยดีกว่าครับพี่อีกหนึ่งเมนูครับ
ครับ อันนี้เป็น อ่าอเมริกาโน่ส้มครับก็เป็นส้ม
อืม
mix สูตรทางร้าน
ครับ
ครับผม
นี่
เติมด้วยกาแฟคั่วกลางหรือคั่วเข้มแล้วแต่เลือกเลยครับ
ครับผมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับกับชีวาคาเฟ่นะครับพี่แพ้ว
ครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ครับพี่แล้วอยากจะมาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทั้งเบเกอรี่หรือว่าเครื่องดื่ม
ครับ ได้ครับ
มีเพจอะไรให้ไปติดตามแล้วก็ช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
ครับก็มีเป็นอ่าอินสตาแกรมครับแล้วก็ Facebook Sheeva Cafe ครับ
ครับผม
แล้วก็มี TikTok
อ่า
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
<laughs> ครับ
ครับผมได้เลยฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับกับชีวาคาเฟ่นะครับที่พัทยานะครับ
ได้ครับ มาเที่ยวพัทยากันเยอะๆครับ
ครับผม
<laughs>
ได้เลยนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่แพรวมากๆที่เปิดร้านนะครับผมต้อนรับรายการเดี๋ยวให้พี่แพรวเนี่ยไปดูแลลูกค้าก่อนเพราะตอนนี้เริ่มมาแล้ว
ได้ครับ <laughs> ครับ
ครับผมขอบคุณพี่แพรวมากเลยครับ
ครับขอบคุณคุณบอมด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับขอตัวทานขนมอร่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับรายการ The Diary ครับทานขนมนะครับและเครื่องดื่มอร่อยๆไปแล้วนะครับที่สำคัญคือธรรมชาติสวยงามมากๆเลยช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านอาหารกันบ้างดีกว่าจะเป็นร้านประเภทอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใคร ๆ ก็รู้
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาหาอะไรทานกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารครัวไทยนะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของเราสองคนนะครับพี่แอมกับเชฟจุ้ยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าร้านอาหารครัวไทยเป็นร้านอาหารที่อยู่ภายใต้โรงแรมของ One Patio Hotel Pattaya
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะก่อนอื่นถามพี่แอมก่อนละกันครัวไทยเราเปิดมานานหรือยังครับพี่
จริงๆครัวไทยเนี่ยเราเปิดมาพร้อมกับโรงแรมเลยนะครับผมก็ห้าปีแล้วนะครับ
อืม
ก็ตามความเรียกร้องของลูกค้าที่มาเข้าพักแต่ว่าไม่ไม่ไม่สะดวกที่แบบจะออกไปหาอาหารที่ไหนทานไกลๆ
ครับ อื
นะครับผมก็เลยทาง
ม
เจ้านายก็เลยบอกว่าให้เรางั้นเราเปิดอาหารลงเป็นร้านอาหารสักหนึ่งร้านดีกว่า
ครับผมอา
ครับผมให้อยู่ภายใต้ของโรงแรมเลยแล้วก็เป็นอาหารที่เกรดของโรงแรมจริงๆ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเชฟจุ้ยด้านอาหารแล้วกันว่าเมนูขึ้นชื่อของที่นี่มีอะไรบ้างนะครับผมเริ่ม
มัสมัสมั่น
อันแรกเลยแล้วกันอันไหนอันไหนขายดีสุดเลย
อันนี้ขายดีมากครับมัสมั่นโบราณตั้งแต่เปิดมาผมยังไม่ได้มีการปิดเลย
อันนี้ขายดีมาก ยังไม่ได้พักกับเมนูนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผมความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับเชฟ
ก็คือ คือ มัสมั่นโบราณก็วัตถุดิบที่ออกสไตล์ว่าเก่าแก่
อาแบบดั้งเดิ
ครับผม รสดั้งเดิมนะครับ
มครับผมซึ่งก็ตกแต่งอันนี้คือจะขายพร้อมกับเป็นตัวโรตีแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับนี่ไม่ใช่แค่เมนูเดียวที่ขึ้นชื่อ
ครับ
อีกหนึ่งเมนูนี่
อันนี้ ผัดไทยเกี๊ยวหมูทอด
ครับ
ครับผมซอสเนี่ยผมจะรังสรรค์เองเลยครับผมจะปรุงขึ้นมาเองเลยครับ
อา
อ่าแล้วอันนี้ผมออกทำทำออกแนวออกเกาเหลาหน่อยนะครับก็จะเป็นเกี๊ยวกับเครื่องผัดไทยอะครับ
อื มอา ครับผมเมนูนี้บ้างครับเชฟ
อ่า ยำขมิ้นขาวกุ้งครับผมคือเจ้านายชอบทานขมิ้นขาวอะไรเงี้ยผมก็เลย
ครับอ๋อเจ้านายชอบทานขมิ้นขาว
อ่าผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยคิดยังไงเราก็เลยออกเมนูยำขมิ้นอ่าเจ้านายก็ชอบ
ซึ่งเมนูนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกยังไงด้วยความที่พอมันเป็นยำเนี่ยแน่นอนมันมีสมุนไพร
ครับผม
ทานยังไงก็เป็นผลดีต่อร่างกาย
ครับ
ครับ
เนาะอะครับผมอะเชฟเมนูอาหารอินเตอร์อันไหนต่อดีครับ
ก็จะเป็น beef carpaccio ครับ
อืม
ก็จะเป็นอ่าคือถ้าคนชอบเนื้อครับก็รู้สึกว่าทานไปแล้วละมุนในปาก
อืม อามันจะนุ่มๆ
อ่า นุ่มๆครับผม
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญใครที่ทานเนื้อเนี่ยเขาจะดูออกว่ากลิ่นเนื้อ
ครับผม
เอ่อกลิ่นเนื้อเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนที่ทานเนื้อ
ครับ
นะครับซึ่งเมนูนี้นี่ก็น่ารับประทานมากๆนะครับผมอะเมนูเนื้อไม่ใช่มีมีมีแค่เมนูเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้อีกหนึ่งเมนูนี่คือ
ครับผม ข้าวคลุกกะเพราเนื้อ
ครับผม
ซึ่งเราเติมด้วยเนื้อวากิวไดเอทเนื้อ
อาเยิ้มเลยซึ่งนี่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูข้าวเหมือนเป็นข้าวผัดกะเพราเนื้อและข้างในเนี่ยอันนี้ก็เป็น
ครับผม เนื้อ
เนื้อเหมือนกัน
ครับผม
ใช่
ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเชฟ
ครับผมเต็มอิ่มเลยครับ
แหมสายเนื้อต้อง
ครับผม
ชอบแน่นอน
ครับผม
นะครับผมมาที่อีกหนึ่งเมนูสุดท้ายนะครับที่อยู่ตรงหน้าของบอมนะครับอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรครับเชฟ
อันนี้จะไปออกทางแซนด์วิชก็คือ beef focaccia แซนด์วิช
Beef Fondue
ครับผม
ครับ
ขนมปังผมจะทำเป็นสมุนไพรผมทำเองเลยนะครับขนมปัง
อันนี้ homemade นะครับขนมปังก็
มัน ครับ homemade เลยครับ
อ๋อขนมปังก็ homemade เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่
homemade home
พอกัดเข้าไปรู้สึกว่ามีความเย็นสดชื่น
อืม
อืม
เป็นเมนูอาหารคาวนะครับที่ recommend นะครับจากทั้งพี่แอมแล้วก็เชฟจุ้ย เมื่อสักครู่นี้เราค้างกันไว้อยู่ของโปรดพี่แอม
ครับ
ข้างในเราก็เป็นบาร์บาร์บานอฟฟี่นะครับ
ครับผม
อ่าผมจะใส่ชื่อไป One Patio ซึ่ง ผม create ออกมาเอง ข้างในผมจะคาราเมลครับ ผมจะทำเองของเราอ่ะจะไม่เหมือนเขาตรงคาราเมลเราจะหอม
อืม อ่าเพราะทำทำข้างในเองทุกอย่างหมดเลยแต่ว่านอกจากอาหารแล้วแล้วก็ขนมแล้วนะครับเครื่องดื่มสายปาร์ตี้ที่นี่ก็มีเหมือนกันพี่แอม
ครับผม ครับผม
proudly to present เลยครับพี่มีอะไรอยากจะโชว์พวกเราบ้างครับ
พิตตี้รูบี้ครับผมจะได้ความสดชื่นนะครับผมของน้ำเชื่อมกระเจี๊ยบน้ำเชื่อมกระเจี๊ยบเนี่ยมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวอยู่ในตัว
อืม ครับ อ่า
นะครับผม ตัวที่สองนะครับผมอันนี้จะเป็น Pink Dragon นะครับผม
ครับ
ก็จะเป็น แก้วมังกรจะได้แก้วมังกรนะครับผมตัวนี้เรา
อ่า
top เป็นโซดานะครับผมก็จะสดชื่นซาบซ่า
อื มซ่า
นะครับผมก็เหมือน refresh นิดนึง
ครับผม
แก้วสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเสาวรสครับผมเป็นน้ำเสาวรสเป็นเป็นตัวตัวชูนำเลยนะครับผมตัวนี้คุณผู้หญิงก็ชอบสั่ง
อืม
เพื่อสุขภาพเหมือนกัน
ครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไม่ได้มีแค่สามเมนูเครื่องดื่มนี้
ใช่ครับ
ยังมีอีก
ยังมีอีกหลายตัวครับ
นับไม่ถ้วน
เยอะมากครับครับ
คุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะมาที่นี่อยากจะติดต่อที่นี่มีช่องทางการติดต่อติดตามทางไหนบ้างครับ
ครับ ครับผมอ่าก็ติดต่อมาที่ที่เพจของ Facebook ของโรงแรมก็ได้นะครับผมหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท วันพาติโอพัทยา ดอท คอม นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกับของโรงแรมเลยครับศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม สอง หกครับผม
ครับผม
มีพนักงานรอตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับพี่แอนบอกไว้แล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับกับร้านอาหารครัวไทยที่ One Patio Hotel Pattaya นะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่แอมแล้วก็เชฟจุ้ยมากๆที่มาต้อนรับเราด้วยอาหารที่อลังการและเครื่องดื่มน่ารับประทานแบบนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าพี่จุ้ยเกริ่นนำไว้หน่อยแล้วว่าเราอยู่ที่ One Patio Pattaya เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องพักของที่นี่กันช่วงหน้าห้องพักจะอลังการขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ อร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปทานกันแล้วช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างจะเป็นที่ไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับมาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่โรงแรมนะครับที่อยู่ในใจกลางเมืองพัทยาเลย ชื่อโรงแรมว่า One Patio Hotel Pattaya นะครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณนิสานะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ค่ะ ชื่อสุนิสาเรืองประโคนนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อชื่อนิสาค่ะ เป็น Guest Relationship Officer ของโรงแรมนี้ค่ะ
ครับผมหรือง่ายๆก็คือตำแหน่ง พี อาร์ นี่เอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ
One Patio Pattaya ถามคุณนิสาได้แน่นอน
ได้ค่ะ
วันนี้ผมจะถามข้อมูลทุกอย่างให้กับคุณผู้ชมเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยคุณนิสา
ค่ะ
One Patio Pattaya เนี่ยเราเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้ประมาณ หก ปีแล้วค่ะ ค่ะ
อืมนี่ครับคุณผู้ชมครับเวลาที่เราเข้าโรงแรมเนี่ยจะมีโรงแรมที่แบบอ่ะได้คะแนนเยอะๆเขาจะตั้งโชว์
ค่ะ
อย่าง One Patio เนี่ยเราได้คะแนนเท่าไหร่
ค่ะ ได้ เก้าจุดหนึ่ง คะแนนค่ะ <chuckles>
เก้าจุดหนึ่ง คะแนนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะหาโรงแรมที่คะแนนรีวิวดีๆที่นี่ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผมอ่ะเอ่อสไตล์ของโรงแรมเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ สไตล์ของโรงแรมนะคะ ก็จะตกแต่งเป็น Modern Luxury นะคะ ตกแต่งด้วยสี Earth Tone ค่ะให้ความเรียบหรูแล้วก็สบายตาค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวให้คุณนิสาแนะนำห้องพักหน่อยดีกว่า
ค่ะ
มีห้องพักกี่ห้องที่อยากจะแนะนำครับ
มีทั้งหมด ห้า Room Type ค่ะ
อืม
Room Type แรกนะคะจะเป็น Deluxe City View ค่ะ แล้วก็จะเป็น Deluxe Pool View นะคะ
ครับผม
เป็น Honeymoon Suite ค่ะ ห้องสวีทนะคะจะแบ่งออกเป็น สาม Room Type ค่ะ มีห้อง Honeymoon Suite นะคะ
อืม
One Patio Suite แล้วก็ One Patio Suite Pool Access ค่ะ
ครับผมอ่ะเรามาเริ่มจากห้องเริ่มต้นก่อนแล้วกัน Deluxe แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
มีสอง type ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของห้อง Deluxe คืออะไรบ้าง
เอ่อความพิเศษของห้อง Deluxe นะคะ ก็จะแบ่งเป็น Deluxe ฝั่ง City View กับ Deluxe Pool View นะคะ จะให้วิวที่แตกต่างค่ะ ฝั่ง Deluxe City View นะคะก็จะหันออกด้านนอกโรงแรมค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีขนาดพื้นที่ห้อง สามสิบสาม square meter นะคะ
อืม
ส่วนฝั่ง Deluxe Pool View ก็จะหันเข้าทางสระว่ายน้ำค่ะฝั่ง Deluxe Pool View นะคะก็จะมีตรงระเบียงก็จะมีเก้าอี้กับโต๊ะนะคะให้ผู้เข้าพักได้นั่งพักผ่อนค่ะ
ครับผม
จะมีขนาดเท่ากันค่ะ สามสิบสาม square meter ค่ะภายในห้องนะคะก็จะมี Facility Wi-Fi ทีวีไดร์เป่าผมแล้วก็ฟรีมินิบาร์ค่ะ
อา ฟรีมินิบาร์นี่สำคัญเลย เพราะว่าหลายโรงแรมเนี่ยยังไม่ให้
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่ให้
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอ้ ที่นี่ให้นะครับคุณผู้ชม เผื่อบางทีแบบหิว ๆ ตอนดึกแล้วขี้เกียจเดินออกไปซื้อของ เพราะฉะนั้นกินได้เลย
ดิดกินได้เลยค่ะ
นะครับผม ซึ่งห้องแต่ละห้องใน Deluxe ในห้องแบบ Type Deluxe เนี่ย สามารถเลือกได้ไหมครับว่าอยากจะได้เตียงใหญ่หรือว่าเตียงคู่
ใช่ค่ะแต่ละ room type นะคะของ Deluxe นะคะเราก็จะแบ่งเป็นเตียงคู่กับเตียงใหญ่ค่ะมีให้เลือกค่ะ
ครับผมอา เลือกได้นะครับคุณผู้ชมครับ อะ หลังจาก Deluxe แล้วเราขึ้นมาหน่อย เป็นห้อง
ค่ะ
Type ที่ชื่อว่า
Honeymoon Suite ค่ะ
ครับผม
ค่ะมีขนาดห้องนะคะ ห้าสิบ square meter ค่ะภายในห้องตกแต่งด้วยเอ่อความโรแมนติกนะคะให้ความโรแมนติกค่ะเหมาะสำหรับคู่รักนะคะที่ต้องการมา
อืม
Honeymoon Trip ค่ะ
อา อย่างงี้ต้องถามแล้ว อย่างห้อง Honeymoon Suite เนี่ย มีทั้งหมดกี่ห้องของที่นี่
เอ่อทั้งหมดมีทั้งหมด แปด ห้องค่ะ
แปด ห้อง โอเค
ค่ะ Facility ข้างในก็จะคล้ายๆกับ Deluxe เลยค่ะแต่ว่าภายในห้องจะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ให้ใช่ค่ะ
อาเพิ่มอ่างเข้ามาให้
ใช่ค่ะแล้วก็ทางโรงแรมเรามีบริการตีฟองให้ฟรีค่ะเผื่อคู่รักต้องการมา
อ้อ
<chuckles> ฮันนีมูนค่ะ
ครับผม โอเค ฮันนีมูนนี่เรียกว่าใหญ่แล้ว ยังมีขึ้นไปมากกว่านั้นอีกคือยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะที่ขึ้นมาอีกนะคะก็จะเป็นห้อง One Patio Suite แล้วก็ One Patio Suite Pool Access นะคะ
ครับผม
ขนาดห้องนะคะ หกสิบเจ็ด Square Meter ค่ะภายในห้องจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะเป็นฝั่งห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะแล้วเราก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่นะคะส่วน One Patio Suite Pool Access นะคะก็ทางระเบียงก็จะสามารถ direct เข้าหาสระว่ายน้ำได้เลยให้ความรู้สึกส่วนตัวเหมือนมีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองค่ะ <chuckles>
ถูกต้องแล้วนะครับผม เจ๋งมากคุณผู้ชม เอ่อ นอกจากสระว่ายน้ำที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย มีอะไรรองรับ เอ่อ นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการอีกบ้างไหมครับ
อืมค่ะโรงเรียนเราก็จะมี Facility นะคะเป็นสระว่ายน้ำค่ะแล้วก็เป็นฟิตเนสนะคะเปิดให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะแล้วก็ภายด้านหน้าโรงแรมนะคะเอ่อด้วยความที่โรงแรมเราอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเหนือนะคะก็จะอยู่ใกล้สถานบันเทิงห้างสรรพสินค้าแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะสามารถเดินไปที่ชายหาดพัทยาใช้เวลาเพียงสิบถึงสิบห้านาทีเท่านั้นค่ะ
อืม ครับผม สบายเลย
ค่ะ
โอ้โฮ นี่ นี่ครับคุณผู้ชมครับ โรงแรมดี ๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณนิสาเนี่ยฝากโรงแรมหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะได้ค่ะโรงแรมของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนพัทยาสายสองค่ะอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า Terminal ยี่สิบเอ็ดนะคะช่องทางการติดต่อโรงแรมค่ะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ส สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม สอง หก ค่ะ แล้วก็ช่องทางทางโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook ไลน์ สามารถพิมพ์ค้นหาคำว่า One Patio Hotel Pattaya ได้เลยค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในที่พักดีๆนะครับใจกลางเมืองพัทยาแล้วก็ดูหรูหรา luxury และที่สำคัญคือไม่วุ่นวายด้วยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันแต่ว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณคุณนิสามากๆเลยนะคร
ค่ะ ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดย คอตโต้